มะเร็งโพรงมดลูกจะเจอในผู้หญิงโสด เมื่อไหร่ก็ตามที่มีประจำเดือนออกนอกรอบปกติของเรา ก็จะต้องมาพบแพทย์นะคะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามะเร็งมดลูกกับมะเร็งปากมดลูกไม่เหมือนกันนะคะมะเร็งที่ว่าของมะเร็งมดลูกก็คือมะเร็งที่อยู่บริเวณเยื่อบุโพรงมดลูก เยื่อบุโพรงมดลูกก็คือโพรงมดลูกที่มีการขับเลือดประจำเดือนทุกทุกทุกเดือนในเวลาที่เรามีประจำเดือน และเป็นตำแหน่งที่มีการตั้งครรภ์กลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรกก็คือสัมพันธ์กับระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่กระตุ้นให้เป็นมะเร็ง กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่สัมพันธ์กับระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะกลุ่มที่ไม่สัมพันธ์ก็เช่นอาจจะมีประวัติเป็นกรรมพันธุ์ของในครอบครัวเป็นอยู่แล้ว แต่กลุ่มที่มีความสัมพันธ์กับระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนเช่นมีการใช้ฮอร์โมนอย่างผิดผิดวิธีนะคะหรือในผู้หญิงที่อ้วนน้ำหนักตัวเยอะๆผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอก็เลยทำให้ได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนจากร่างกายตัวเองเนี่ยเยอะเกินไป และพอกระตุ้นโพรงมดลูกให้หนาผิดปกติ ในส่วนของอาการที่สงสัยเรื่องของมะเร็งโพรงมดลูกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีประจำเดือนออกนอกรอบปกติของเรานะคะ ก็จะต้องมาพบแพทย์นะคะ แพทย์จะทำอะไรบ้าง หนึ่ง ตรวจภายในคลำดูซิว่ามดลูกโตหรือเปล่านะคะ สอง ทำอัลตราซาวด์นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พบว่าหนาผิดปกติ คุณหมอก็จะมีเครื่องมือเนี่ยเข้าไปดูดเซลล์ในโพรงมดลูก แล้วเอาไปตรวจว่าเซลล์ที่มันหนานั่นน่ะเป็นเซลล์มะเร็งหรือเปล่า แต่ว่ามะเร็งโพรงมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่กำหนดระยะจากการผ่าตัด ถ้าเป็นเซลล์ชนิดที่ไม่ร้ายกาจ แล้วมันไม่ได้ทะลุทะลวงไปอวัยวะอื่นเลย อยู่ในระยะที่หนึ่งเท่านั้น การรักษาก็จบแค่การผ่าตัดนั้นเลยนะคะ แต่ถ้ามันมีการแพร่กระจายนะคะ หรือตัวเซลล์ชนิดของมะเร็งเนี่ยเป็นชนิดร้ายแรง ก็อาจจะต้องมีการพิจารณาให้ยาเคมีบำบัดในปัจจุบันนะคะ การผ่าตัดรักษามะเร็งไม่น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนเลยค่ะนะคะ เราสามารถที่จะเลือกการผ่าตัดแบบสองกล้องนะคะ วันรุ่งขึ้นคนไข้ก็สามารถเดินเหินได้ตามปกติคล่องตัวขึ้นค่ะ